สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดซุยมงของช่างยันนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำ นี่เป็นงานถนัดของช่างยันเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่เคยซื้อไปนะครับติดใจนะครับใช้งานดีจริงๆนะครับเลยอยากให้ลองใช้นะครับ แนะนำเลยครับอยากให้ลองใช้ครับยังราคาเดิมนะครับยังราคาเดิมนะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งด้วยนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เอาละครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ นี่มีดซุยใบข้าว เล่มที่สองครับ ความยาวครับ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วครับความกว้างสองนิ้วสันหกมิลเท่ากันนะครับ ก็โดยเฉลี่ยครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยใบยาวสิบสองนิ้วทุกเล่มนะครับอ่ะเดี๋ยววัดดูเล่มนี้ เนี่ยครับสิบสองนิ้วนะครับ ใบกว้างสองนิ้วนะครับสันหกมิลเท่ากันนะครับทั้งความกว้างความยาวนะครับแล้วก็สันนะครับ นี่ครับ อยากให้ลองใช้จริงๆนะครับคมมากนะครับ ครับ โอ้เล่มนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ ใบกว้างสองนิ้วนะครับสันหกมิลนะครับ เอาละครับสนใจทักทายมาได้นะครับทักทายมาได้ราคาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ